ผักอีหยังนี่พี่น้อง แม่นผักกูดบ้านเฮาบ่จ้ะ มาซอยเบิ่งกันแหน่เด้อนี่ งามงามนี่ สิเก็บไปให้เขาเบิ่ง เบิ่งว่ามันคือผักอีหยังจ้ะ มันคือผักอีหยังจ้า มาซอยเบิ่งยายเตี๋ยวแหน่ นี่แม่จ้า แม่นผักกูดบ่ เก็บไปให้เบิ่ง มันก็บ่มีขนเลยล่ะเนาะ นี่แม่ มันคือผักกูดบ้านเฮาแม่จ้ะ ยายเตี๋ยวก็บ่ฮู้ดอก สิเก็บไปถามคนที่เพิ่นฮู้ งามงามจ้ะ ผู้ใดฮู้ก็บอกยายเตี๋ยวแหน่เด้อจ้ะ สั่งแค่นี้ล่ะเนาะจ้ะ ยายเตี๋ยวสิเก็บเบิ่ง แต่มันคือผักกูดบ้านเฮาอีหลี จ้า หวัดดีจ้า